ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความ
มา นี่ แม่มาลัยจงใจแกล้งแม่ลำเพยเพราะอยากให้แท้งใช่ไหม
โอ๊ยทำไมเจ้าคะ
ฉันเปล่านะเจ้าค่ะเรื่องทั้งหมดแม่ลำพลอยเป็นคนทำตัวเองทั้งนั้นเนี่ย
บ่าวเป็นพยานได้เจ้าค่ะ
เงียบไปเลยนางเฟือง เอ็งเป็นบ่าวของแม่มาลัยยังไงก็ต้องเข้าข้างกัน ไปอาบน้ำอาบท่าซะ เห็นแล้วสังเวช
บ่าวไม่ไปเจ้าค่ะ คุณหลวงจะเข้าข้างคนผิดไม่ได้นะเจ้าค่ะ
หุบปาก เอ็งเป็นแค่บ่าวกล้าดียังไงมาย้อนข้า
คุณหลวงต้องมีเหตุผลบ้างนะเจ้าค่ะ ถ้าคุณหลวงไม่มีความยุติธรรมแบบนี้ ต่อไปคุณหลวงจะปกครองเรือนได้อย่างไรเจ้าคะ
อีกคนแล้วหรือ ที่ว่าฉันไม่มีความยุติธรรม ฉันกำลังปกป้องลูกฉันอยู่ฉันผิดตรงไหน
ถ้าคุณหลวงได้ลูกแล้วเนี่ย ก็ปล่อยฉันไปสักทีเถอะเจ้าค่ะ ฉันไม่อยากอยู่กับคุณหลวงแล้วก็แม่ลำพลอยในฐานะส่วนเกินอีกต่อไปแล้ว อย่าขาดกันสักทีเถอะ เราจะได้ไม่มีเรื่องบาดหมางใจกันอีก ไปกันเถอะเฟือง เราจะได้ไปอาบน้ำอาบท่าเราจะได้มาช่วยฉันดูแลเรื่องอื่นในเรือน เช้านี้ เสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องมามากพอละ
เจ้าค่ะ
แต่ละคน ดีแต่หาเรื่องไม่รู้จักจบจากสิ้น หาความสบายใจด้วยสักนิดก็ไม่มี
ทะเลาะกันหนักเลยหรือว่าอีแจม
ใช่เจ้าค่ะเสียงคุณหลวงนี่นะเจ้าค่ะเอ็ดดังออกมานอกห้องเลยเจ้าค่ะ
สมน้ำหน้าชอบชูคอดีนะมันน่ะต้องเจอคนแบบกูซะบ้าง
คุณรำเพยนี่เก่งที่สุดเลยเจ้าค่ะ
แน่สิจ๊ะอีแจมยิ่งมีลูกคนนี้ด้วยแล้วต่อไปฉันจะทำอะไรก็ได้
เฮ้ยคุณหนูเนี่ยถ้าจะบุญหนักนะเจ้าค่ะถึงได้บุญพาวาสนาส่งให้คุณรำเพยดีขนาดนี้นะเจ้าค่ะ
พูดอีกก็ถูกอีกอีแจมนี่ขนาดยังไม่เกิดยังเนรมิตสารพัดสิ่งแล้วก็ทำให้คุณหลวงมาอยู่ในกำมือฉันได้ขนาดนี้ ต่อไปฉันคงจะต้องสบายแน่ๆ
จริงเจ้าค่ะถ้าเช่นนั้นแจมจะช่วยเลี้ยงคุณหนูให้เป็นอย่างดีเลยเจ้าค่ะ ทูนหัวของแจม
คุณมาลัยเจ้าขาบ่าวเนี่ยเคืองแทนคุณมาลัยจริงๆนะเจ้าคะ ยิ่งวันยิ่งไม่เห็นหัวใคร ถ้าคุณมาลัยไป บ่าวไปด้วยนะเจ้าคะ อยู่ไม่ไหว
ขอบใจจะเฟืองที่อุตส่าห์เป็นห่วงฉัน แต่ฉันเป็นคนไม่มีสมบัติอะไรหรอก ถ้าเฟืองไปนะ ฉันก็คงจ่ายค่าจ้างอย่างที่คุณหลวงให้ไม่ไหวหรอก
ไม่เป็นไรเลยเจ้าค่ะบ่าวยินดีตามไปรับใช้นะเจ้าค่ะ ดีกว่าให้อยู่ที่นี่คอยรับใช้คนอย่างคุณลำเพย เฮ้ยแค่คิดอกก็จะแตกตายแล้วเจ้าค่ะ
จริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเฟืองอยากจะเอาคืนแม่รำเพย ฉันทำให้เฟืองได้นะ
อย่างไรเจ้าคะ
เดี๋ยวเฟืองก็รู้
ต้องขอโทษคุณพระด้วยนะ แม่มาลัยยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแบบนี้ผู้หญิงเขาต้องพิถีพิถันเป็นธรรมดา
คุณหลวง คุณหลวงจะไปไหนหรือเจ้าคะ
เออ
คุณหลวงจะไปออกงานทำไมไม่บอกลำเพยล่ะเจ้าคะ
ก็งานแบบนี้มันไม่เหมาะกับคนอย่างหล่อน
ไม่เหมาะตรงไหน ก็ในเมื่อลำเพยเป็นเมียของคุณหลวงแล้วลำเพยก็เคยไปออกงานกับคุณหลวงแล้วด้วย
งานผู้ดี หล่อนเป็นผู้ดีตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ฉันก็ได้ข่าวมาว่าคนแถวนี้ก็ไม่ได้มีกำพืชเป็นผู้ดีล้วนไม่ใช่หรือเจ้าคะ มีแม่เป็นเมียบ่าว
พอได้แล้วแม่ลำเพย
ทำไมเหรอเจ้าคะคุณหลวงก็ในเมื่อลำเพยพูดความจริง
คนไม่รู้จักกาลเทศะ คุณหลวงเอาออกงานด้วยจะอายซะเปล่าๆ
อย่าถือสาเลยเจ้าค่ะคุณพระ
แม่มาลัย
คำโบราณท่านว่าสันดอนขุดง่ายสันดานขุดยาก คนเราคงเปลี่ยนสันดานกันไม่ได้ง่ายๆหรอกเจ้าค่ะ
ถูกของแม่มาลัย คนบางคนเกิดมางามพร้อมทั้งรูปลักษณ์และกิริยา สมเป็นลูกชาติลูกตระกูลทุกประการ
แหมคุณพระแล้วก็ เล่นชมคุณมาลัยแบบนี้ประเดี๋ยวก็ตัวลอยหรอกเจ้าค่ะ
คุณหลวงจะพาคุณมาลัยไปออกงานแล้วก็ปล่อยลำเพยที่ท้องลูกของคุณหลวงอยู่ให้อุดอู้อยู่ที่เรือนนี้เลยเจ้าคะ
แม่ลำเพยเพิ่งจะท้องได้ไม่กี่เดือนจะไม่อยากให้ออกงานหักโหมร่างกายตัวเอง
คุณหลวง ไม่บอกไปตรงๆแล้วเจ้าคะ ว่าจะเอาคนไร้หัวนอนไปเท้าไปออกงานไม่ได้เดี๋ยวจะทำให้คุณหลวงขายหน้า
แบบเนี้ย มันหลอกด่าคุณลำเพยชัดๆนะเจ้าค่ะ
เออกูรู้ แต่ลำเพยเรียนรู้ได้นะเจ้าค่ะคุณหลวง
ไม่ใช่วันนี้แม่ลำเพย ไว้คราวหน้าแล้วกัน
แต่ลำเพยเป็นเมียคุณหลวงแล้วก็กำลังจะเป็นแม่ของลูกของคุณหลวงทำไมคุณหลวงไม่พาลำเพยไปประกาศให้คนอื่นเขารู้ล่ะเจ้าคะ
แม่ลำเพย
คุณหลวงเจ้าคะ อย่าเสียอารมณ์ไปนะเจ้าค่ะ ขอฉันคุยกับแม่ลำเพยสักครู่เจ้าค่ะเผื่อแม่ลำเพยจะเข้าใจอะไรมากขึ้น
จะทำอะไรก็รีบทำเข้าเถอะฉันไม่อยากไปงานสาย
เจ้าค่ะแม่ลำเพย ตามฉันมา
ทำไมฉันต้องทำตามที่หล่อนสั่งด้วย
ถ้าเธออยากไปเธอก็ตามฉันมา เฟืองตามมาด้วยนะ
เจ้าค่ะ
ก็ตามไปสิ
นี่อะไรอ่ะ
ฉันอยากให้แม่ลำเพยกินอาหารฝรั่งให้ฉันดู
แล้วไหนละอาหาร
ถือว่าจำลอง ฉันจะพูดแค่ครั้งเดียว ถ้าแม่ลำเพยทำไม่ได้ก็ไม่ต้องออกงานแทนฉัน
ได้ มันจะยากแค่ไหนกันเชียว
ฉันจะเริ่มต้นด้วยการเสิร์ฟซุป แม่ลำเพยรู้จักคำว่า เสิร์ฟหรือเปล่า เสิร์ฟก็คือการเอาอาหารมาขึ้นโต๊ะให้
และไอ้ซุปนี่มันคืออะไร
ซุปก็เป็นเหมือนแกงของฝรั่ง เวลากินจะต้องใช้ช้อนซุปตักขึ้นมา แม่ลำเพยลอง เลือกช้อนซุปให้ฉันดูสิ
ทำไมจะต้องใช้ช้อนซุปด้วย กินกินมันเข้าไปมันก็เหมือนกันแหละ ยกซดเข้าไปนี่ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ต้องใช้ช้อนซุปทำแบบนี้ได้ยังไงแม่ลำเพย เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าก็จะนินทาได้ว่าคุณหลวง มีเมียเป็นคนป่า
นางมาลัย นี่แกกล้าหลอกด่าฉันเหรอ
ฉันเปล่า <laughs> ขั้นตอนต่อไปเนี่ยอาหารจานต่อไปมักจะเป็นปลาต้องใช้ส้อมกับมีดไว้ใช้กินปลา แม่ลำเพยลองหยิบให้ฉันดูสิ
โอ๊ย โอ๊ย ยุ่งยากไม่ไปละ
แม่ลำเพยพูดเองนะว่าไม่อยากไปละ
เออไม่ไปแล้วพิธีกงพิธีการอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด
ก็ดี จะได้เลิกระริกระรีที่อยากจะออกงานแบบนี้สักที
ทำไมฉันจะระริกระรีไม่ได้ก็ในเมื่อฉันเป็นเมียคุณหลวง
เป็นเมีย ไม่ได้มีแต่เรื่องในเรือนหรือเรื่องบนเตียง แต่ต้องเป็นคู่ชีวิตที่ออกงานกับคุณหลวงได้อย่างสมฐานะ ถ้าแม่รำเพยไม่สามารถ แม่รำเพยก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นเมียของคุณหลวง อย่างมากก็เป็นได้แค่ คู่นอน
นางมาลัย
ที่ฉันพูดเนี่ย ถือว่าฉันสอนให้แม่รำเพยรู้จักสำเนียกตัวเองให้รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน และอย่าได้คิดว่าจะมีอะไรเท่าเทียมกับฉัน
คนอย่างมึงมันก็มีดีแค่เกิดมาเป็นผู้ดีเท่านั้นแหละมึงก็มีสองมือสองตีนเหมือนกูไม่เห็นจะมีอะไรต่างกันเลยมึงก็แค่อยากจะอวดความเป็นผู้ดีให้กูดูเท่านั้นแหละ
ฉันไม่ได้อวดความเป็นผู้ดีให้เธอดูนะแม่ลำเพย แต่ฉันอยากจะทำให้เธอเห็นว่าการเป็นผู้ดีไม่ได้อยู่ที่กำพืชแต่เป็นมารยาท ต่อให้ในอนาคตแม่ลำเพยจะเป็นแม่ของทายาทคุณหลวงแต่สุดท้ายแม่ลำเพยก็จะเป็นได้แค่ไพร่ชั้นต่ำอยู่วันยังค่ำ
อีมาลัย
มึงจะตบมากลับกับกูนี่กูไม่ให้นายกูเปลืองมือหรอกเว้ย
ไม่เป็นไรเฟืองขอบใจมาก แม่ลำเพยอยากจะสร้างเรื่องอีกก็เชิญ ฉันเตือนเพราะหวังดีแล้วนะ
นี่มึงกล้าดียังไงถึงมาสอนกู
ทำไมฉันจะสอนไม่ได้ ในเมื่อฉันยังเป็นเอกภริยาของคุณหลวงอยู่ คนที่ควรจะต้องเจียมตัวคือแม่ลำเพยต่างหาก ถ้าแม่ลำเพยอยากจะแกล้งล้มสำออยว่าแทงอีกแล้วก็ ไว้รอหลังจากที่ฉันกลับจากงานเลี้ยงก่อนแล้วกันแค่นี้ฉันก็เสียเวลากับเธอมามากพอละ
อีมาลัย
มึงเข้ามาสิ
คุณลำเพย คุณลำเพยมาทำอะไรที่นี่ขอรับ ออกไปเดี๋ยวนี้นะขอรับเดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันจะดูไม่ดี
โอ้ยเดชเดชจะกลัวอะไรนักหนา วันนี้ไม่มีใครเขาอยู่บนเรือนเขาไปออกงานกันหมด
ถึงอย่างนั้นคุณลำเพยก็ไม่ควรจะมาที่นี่นะขอรับ บ่าวคนไหนมาเห็นเข้าเอาไปโพธนากัน คุณหลวงเอาถึงตายแน่ขอรับ
โอ้ย ก็ให้มันโพธนากันไปสิ ใช่ว่าเราสองคนจะเล่นชู้กันโดยที่คุณหลวงไม่รู้เสียเมื่อไหร่ เดช ฉันมีความจริงอยากจะสารภาพกับเดชมาตั้งนานแล้ว
อะไรขอรับ
ฉันน่ะชอบเดชตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอเดชเลยนะ รู้อย่างนี้แล้วเดชยังกล้าจะปฏิเสธฉันอีกเหรอ
คุณลำเพยเป็นเมียคุณหลวงก็ผมไม่คิดรักต่อคุณลำเพยเป็นอันเด็ดขาดขอรับ
ไม่รักก็ต้องรัก ฉันเป็นเมียเดชแล้ว เดชจะมาทิ้งกันแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณลำเพยคุณลำเพย
ไอเดช ไอเดชเอาเงินที่ติดข้ามาคืนข้าเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย ไอเดช
น่ารำคาญ
ไม่ได้นะขอรับคุณลำเพย ถ้านางเฟืองรู้บ่าวทั้งเดือนก็ต้องรู้นะขอรับ ลูกในท้องของคุณลำเพยจะอดสมบัติทันทีนะขอรับ
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง
ไอเดชไอเดชเปิดสิวะข้ารู้ว่าเองอยู่ในนั้นนะเว้ยไอเดช
คุณลำเพยต้องหนีออกไปก่อนขอรับ
หนี ฉันจะหนียังไงประตูอีเฟืองก็ยืนขวางอยู่เนี่ย
ปีนออกไปทางหน้าต่างขอรับ
ให้ฉันปีนออกไปทางหน้าต่างเนี่ยนะ
รีบไปสิขอรับไม่มีทางอื่นแล้วขอรับ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยแต่ว่า
อยากโดนจับได้แล้วอดสมบัติหรือยังไงขอรับ ไปสิขอรับ
เออปีนก็ปีนมะ โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย เอ็งนี่มันวุ่นวายจริงๆเลย ไปรับปากคุณหลวงทำไมว่าจะมีลูกกับอีนางคุณลำเพยอะฮะ เรือนจะลุกเป็นไฟอย่างข้าว่าไหมล่ะ
ข้าก็ไม่อยากทำนักหรอกแต่มันจำเป็น จบเรื่องนี้แล้วข้ากับเองจะได้พ้นจากเงื้อมือคุณหลวงเสียที
แล้วมันจะได้คุ้มเสียเลยวะไอเดช เอ็งจะใจดำทิ้งลูกตัวเองได้ลงคอหรือ
แลกกับการที่เองกับข้าได้เป็นอิสระ และได้เงินตั้งตัวสักก้อนหนึ่ง ข้าก็ยอมว่ะ
ให้มันจริงเถอะวะ ข้ากลัวว่าถ้าเด็กคลอดออกมาชลอยเองจะไม่ไปไหน อยู่มันที่นี่ต่อ
ไม่หรอก ข้าตัดสินใจแล้ว
ดูไอเดชมันสิขอรับคุณหลวง มันลุ้นยิ่งกว่าคุณหลวงอีกนะขอรับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง แปด ครับ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป